สวัสดีครับ นี่คือรายการ Brand Admission Reality 6 Level Up ทะยานสู่ฝัน Admission 58 รายการที่จะพาทุกคนไปติดตามชีวิตจริงของเด็กม.6 4 คนในการเตรียมตัวสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัยครับ เราพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งทางเว็บไซต์ dek-d.com และในทุกสัปดาห์พี่ลาเต้ก็มีสถานการณ์ Admission มาฝากเช่นเคยครับ จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตบ้างไปดูกันเลยครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับน้องๆ คนไหนที่อยากเข้าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรเตรียมเฮได้เลยครับ เพราะอาจารย์มานพเอี่ยมสะอาดนะฮะคณบดีของคณะนี้ได้เปิดเผยกับเว็บไซต์ dek-d.com ครับเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงคณะในแอดมิชชั่นปีนี้ ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่ 2 เรื่องดังนี้ครับ เรื่องแรกนะครับคือการปรับยอดจำนวนรับครับ โดยปีนี้ปรับมากขึ้นจากปีก่อนครับโดยสาขานิเทศศาสตร์ยอดรับ 300 ที่นั่งครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจยอดรับ 150 ที่นั่ง และสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบรับทั้งหมด 275 ที่นั่งครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงวิทยาเขตในการเรียนการสอนของสาขานิเทศศาสตร์ โดยเด็กแอดมิชชั่นปี 58 นี้นะครับ สาขานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 1 จะเรียนที่วิทยาเขตเพชรบุรีนะครับ จากนั้นเมื่อขึ้นปี 2 ถึงปี 4 จะย้ายมาเรียนที่วิทยาเขตใหม่นั่นก็คือศิลปากรซิตี้แคมปัสเมืองทองธานีครับ ส่วนเด็กแอดมิชชั่นรุ่น 59 สาขานิเทศศาสตร์ต้องบอกว่าทั้ง 4 ปีเรียนที่ศิลปากรซิตี้แคมปัสเมืองทองธานีทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือสถานการณ์แอดมิชชั่นในรอบสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารแอดมิชชั่นแล้วก็รับตรง สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจแก๊งเด็กแอดแอดมิชชั่นแฟนคลับได้ครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้ดูภารกิจสุดระทึกของกัปตันปีเก้มาแล้วครับในสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งหญิงเก่งของเราครับนั่นคือกัปตันพลอยกับความใฝ่ฝันที่อยากเป็นครูนะครับวันนี้เลยจัดให้เลยครับกับภารกิจพิชิตใจเด็กครั้งนี้จะรอดหรือไม่ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้มาทำภารกิจพิเศษที่นอกเหนือจากคณะภารกิจที่เราได้รับก็คือครุศาสตร์จุฬาแต่วันนี้มาเราจะมาเป็นครูจำเป็นหนึ่งวันที่นี่เลย โรงเรียนอนุบาลบ้านไทยที่คิดสภาพเด็กอนุบาล เราต้องสวมวิญญาณเป็นครูพลอยใจดีทำอะไรอยู่ลูก เดี๋ยวไปเล่นกับพี่ตรงนี้นะ <laughs> แต่ในใจไม่ใช่ <laughs> หน้าหนูดุเหรอ <laughs> ตอนแรกรู้ว่าจะต้องมาสอน แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเด็กเด็กแล้วก็เด็กมากด้วยเด็กอนุบาลก็เลยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปแล้วครูพลอยกำลังจะไปแล้วนะคะ <laughs> น้องวิ่งหนี <laughs> ไม่ให้อุ้มด้วยอ่ะ
เด็กไม่ให้อุ้มใช่ไหม
น้องไม่ยอมอ่ะ ตอนนี้แบบเด็กก็ทยอยกันมา เดี๋ยวเรารอให้เด็กมาเยอะๆกว่านี้ วิญญาณครูจะลง <laughs>
เป็นไงบ้าง
ดูชุด ตอนนี้วิญญาณครูได้ลงแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นคุณครูพลอยแม่พระของเด็กๆค่ะ <laughs> ตอนนี้พร้อมแล้ว ลุย
ดูที่จุดสิคะใครยังไม่มีจุด หนูหนูจ๋า หนูหนูจ๋า เรียบร้อยหรือยังคะ
หนูทำแดงร้องไห้แต่เช้าเลย
เงยหน้าตรงๆค่ะ หน้ามองตรงไปที่คน
ตอนช่วงเช้าอย่างแรกเลยพอเข้ามาแล้ว คือเราก็ไม่ได้ทันระวังเราถอยหลังมาปุ๊บชนน้องเนสซอรี่ที่เขายังแบบว่าไม่กี่ขวบเองชนล้มกระเด็นร้องไห้เลยตกใจครับ <laughs> แบบโอ้ยร้องไห้แต่เช้าเลยเราก็คิดว่าเราจะไหวไหมเนี่ย
เงยหน้าตรงๆค่ะ
พี่ ทำเด็กร้องไห้แต่เช้าเลยอ่ะ
สละเรื่องทุกอย่างไม่ชาลี ถ้าเราประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย
เย้ ก็ตั้งแต่ตอนเช้าเลยก็คือ พอมาน้องก็เคารพธงชาติก่อน แล้วก็ทำพิธีกรรมหน้าเสาธงอะไรตามปกติ มีแอโรบิกด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ก็คือเป็นปกติที่นี่ก็จะมีการละเล่นเด็กไทย เราก็ งูกินหางเป็นแม่งูไปเรียบร้อย
เป็นหวยเป็นหนูกินหาง
กินหัว
กินหัวอามกินหัวตลอดตัวเอาเลยกินเลยกินแม่งูกิน หัวเลยจับหัวจับหัวอามจับหัววิ่งเป็นหยอดเลยหัวนี่หัวงูนั่นหัวงู เสร็จ เห็นไหมหมดตัวเลย
โดนจับได้เลย สนุกไหม สนุก
หายหางหายเลยกลางไปกิ้งกือเลย
ที่มีคุณครูใหม่ มีคุณครูคนใหม่มาตบมือต้อนรับคุณครูใหม่หน่อยค่ะ เย้
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูพลอยนะคะ เรียกสั้นๆเลยครูพลอย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันทั้งวันเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใครตอบได้คุณครูคนใหม่ชื่ออะไรคะ
ก็ตอนก่อนที่จะแนะนำต้องพูดถึงก่อนแนะนำก่อน เด็กก็จะแบบไม่คุยกับเราเลย คือรู้สึกว่าเขาก็คงงงว่าเราเป็นใคร แต่พอคุณครูเขาให้มาแนะนำชื่อว่าเราคือคุณครูพลอยเขารู้สึกแบบ ยิ้มมาแต่ละคนแล้วก็รู้สึกแบบดีใจแสดงว่าเขาต้องคุยกับเราเขาต้องยอมรับเราแน่เลย แล้วเราก็เดินเข้าไปหาเขาเขาก็คุยกับเราจริง ๆ เรียกเราคุณครูพลอยแล้วก็รู้สึกดีใจ ครูชื่ออะไรครูชื่ออะไร
บัวพลอย
เก่งมากเลยเก่งมากเลย เก่งมากเลย ไปแล้ว พอเสร็จจากข้างหน้าเสร็จ ก็เข้าห้องเรียนก็เป็นเล่านิทานให้เด็กฟังก็เลยลองเรื่องนิทานมาเล่า งานช้างเลยทีนี้
มิ้นมานี่ หลังกันใช่ไหม
ยากเลย ไม่เคยเล่านิทานให้เด็กฟังเลย เคยแต่อ่านนิทาน
เด็กๆเงียบเมื่อไหร่
ของตัวเองอ่านให้ตัวเองไม่เคยมาเล่าให้ใครฟัง
ก็คือไม่เล่า ใช่ไหม
ยากเลยยากเลย
นั่งอย่างเงี้ย
เราเลือกเรื่องนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเคยฟังหรือยัง
เห็นไหม
แต่คิดว่ามันน่าจะสนุกดี
เนยขยับอีก
ตด <laughs> มันก็จะเป็นอะไรที่เด็กขำ
เป็นไรเนี่ย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วมือวางไว้ที่ไหน เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักเสียจริง เอามือวางไว้ที่ ไหน ไว้ที่ตักของหนูนั่นแหละพร้อมหรือยัง
<laughs> โอเค วันนี้ก็คุณครูก็มาใหม่เนาะ ครูก็เลยจะมาเล่านิทานให้ฟังเคยฟังเรื่องนี้กันหรือยังเคยครูว่าแล้วเรื่องอะไร ช้างตดเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ครูเพิ่ง
ช้างตดหรือแจนตด
อุ้ยใครตดมีใครตดหรือเปล่า ตดเป็นไงตดมีกลิ่นเป็นไง เหม็นมีใครตดหอมบ้างไหมมีไหม <laughs> ไม่มี
ตัวท้องอยู่แต่ว่าตัวเองเหม็น
อ๋อ เรื่องตดช้างตัวใหญ่เป็นไงตดเสียงดังแต่ช้างตดเสียงดังว่าอะไร พูดช้างตดเสียงเบามากเลยช้างต้องตดเสียงดังกว่านี้ แสดงว่าช้างตัวใหญ่มากๆก็ตอนก่อนเล่าเราก็ไปเลือกนิทานมาแต่พอมานั่งเล่าอย่างเงี้ยเห็นน้องเขานั่งเรียบร้อยเลยเงียบๆแล้วก็กลัวแบบถ้าเราเล่าไปแล้วมันจะแป๊กแล้วเราก็จะเงียบอยู่คนเดียวแต่พอเล่าไปปุ๊บว่าละเรื่องเล็กๆที่เราคิดว่าจะไม่ตลกก็กลายเป็นเรื่องตลก ก็ถือว่า feedback ดีมากให้แบบความฮือฮาดีมาก
ไม่เคยเบื่อ
สนุกดี <laughs> เมื่อกี้คุณครูเล่านิทานให้ฟังแล้วตอนนี้คุณครูก็อยากมาฟังพวกเราพูดบ้าง คุณครูก็เลยจะให้วาดรูปกันว่าปิดเทอมนี้พวกเราอยากไปเที่ยวไหนกันใครอยากไปที่ไหนอยากเห็นอะไร อยากไปบ้านพ่อน้องนิว
ถึงวันสงกรานต์เนยไปเที่ยวทะเล
ก็วาดลงไปในกระดาษเลยทุกคนลุกขึ้นเดี๋ยวมาหยิบของเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเร็ว เข้าแถวเร็วเข้าแถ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 ว น้องอาร์มเร็ว หยิบดินสอด้วยนะ
แล้วเอง ไปละบ้าน จะไปเอา
น้องเนย
นี่ไง
น้องเนยวาดอะไรคะ คืออะไรคืออะไร
ไปทะเล
ไปทะเลตังทอน
นี่แม่เนยใส่แว่นตา
ตังทอนจะไปไหนไปเทม
ไปโรงแรม
ไปโรงแรมตังทอนไปทำอะไรที่โรงแรม
เรียนแล้ว
ได้วาดได้หมดเลย
ห้ามซื้อรถเหรอครับ
ไปบิ๊กซีห้ามซื้อรถทำไมต้องห้ามซื้อรถ
ห้ามซื้อรถซื้อรถที่ไม่แพง
มันแพง
ห้ามซื้อรถที่ไม่แพง
ไปบิ๊กซีห้ามซื้อรถ
ประมาณกันไปรูตัสแม่กันอะซื้อรถรับคันใหญ่10 ล้อคันใหญ่มาก
10 ล้อเลยเหรอ
ครับ
ซื้อ10 ล้อที่โลตัสเนี่ยนะ
ได้ครับ
ซื้อ10 ล้อที่โลตัส ลองไปดู ฮะ
เดี๋ยวเข้าเยอะแน่นอน
อะไรนะ
มอไซค์
มอไซค์แล้วขี่มอไซค์เป็นเปล่า
นิ้วเสร็จแล้วเรือสอง
ขี่มอไซค์เป็นด้วย
มีคนสองสี่สองสี่สองสี่
คนซ้อนสี่ด้วย ให้ครูซ้อนได้เปล่า
เสร็จแล้วแม่กดแม่โค
ขี่ไม่ไหว เสียใจอ่ะ พออยู่กับเด็กมากๆอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ารู้สึกแบบอยากสอนอยาก เต็มที่กับเขาอยากเป็นแบบเป็นครูจริงๆให้เขาแบบ เชื่อในสิ่งที่เราสอนเขาเชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วก็ถ่ายทอดให้เขาไปเพราะว่าคุณครูก็เหมือนกับพ่อแม่เหมือนกับญาติคนหนึ่งของเขาเขาก็จะเชื่อฟังเราถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยเหนื่อยกายมันรู้สึกเพลียๆต้องต่อสู้กับเด็ก <laughs> แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบสนุกแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสุขมากกว่าที่อยู่เฮ้ย happy ดี
อนุบาลสอง
<laughs> อนุบาลสองไป น้องจะไปกินข้าวแล้ว
เรียกว่าพ่อขออะไรลูกพ่อ น้องผู้ขอคะโรงเรียนฝรั่งเราเลิก2 โมง
เลิก2 โมงโรงเรียนนี้เลิกกี่โมง
กี่โมงก็ได้
กี่โมงก็ได้
พลอยคะอนุบาล2ไปอยู่อนุบาล
ขวบแล้ว
แล้วพอขวบแล้วกี่ขวบแล้ว
3 เดี๋ยววันเกิดจะคืนก็6 ขวบครูพลอยครับตอนนี้อยู่
ครับ มีแต่คนเรียกรู้สึกภูมิใจมาก <laughs> เดี๋ยวก็คุณครูพลอยเดี๋ยวก็คุณครูพลอย
ค่ะ
หาเห็นไหมมาแล้ว
การ
ฮะ
อามทำการล้อมลายคุณครูพลอยครับพามาเหยียบเท้านิวเจ็บอ่ะ
อามขอโทษการยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษแล้ว ทีหลังอย่าทำอีกนะอย่าเล่นกันแรงลูกแล้วห้องตอนนี้ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วเด็กๆก็ต้องเอาแปรงสีฟันไปวางไว้เพื่อจะล้างมือแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวกัน
พ่อเหยียบ
ตอนนี้เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
หิวหรือยัง
เรียบแล้ว
เดี๋ยวอนุบาล3เดินก่อนเดินเป็นแถวนะ
ไปสิเลย
อนุบาล2ตามไปค่ะ น้องอนุบาล1ตามเร็วค่ะ เร็ว กินข้าวเก่ง กินข้าวเก่งจังเลย เอาข้าวอีกเหรอครับ ต่อไปคุณครูพลอยจะให้เล่นของเล่นเอาไหม เย้ ไปแล้วไปหยิบเลย อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาช่วยกันแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น ดูซิว่าใครจะได้เยอะกว่ากันใครจะดิดล้มเยอะกว่ากัน
ให้หน่อยดิบ้านเจ็บ นี่บ้าน
นี่บ้านเอาเหมือนมันหลุดไปอันนึง โอ้น่ารักดี เรารู้สึกว่าความเป็นครูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ผู้สอนผู้ให้ความรู้อย่างเดียวแต่ว่ามันต้องให้ทั้งความดีคือต้องสอนทั้งคุณธรรมสอดแทรกไปให้เขาด้วยแล้วก็นอกจากที่จะให้ความรู้แล้วก็ต้องสิ่งสำคัญเลยก็คือให้ความรักเพราะว่าเด็กเขาเหมือนกับเขาเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจเราก็เห็นเราเป็นแม่คนที่สองหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพี่สาวหรือเป็นอะไรคนนึง ก็ต้องให้ทั้งความรู้แล้วก็ความรักไปในตัวด้วยแล้วก็มันก็ทำให้เราอะอยากที่จะ พิชิตความฝันคือความฝันเนี้ยมันไม่ได้หายไปแต่ว่ามันมีกำลังใจที่จะทำมากขึ้น น้องอาร์มเป็นไงวันนี้สนุกไหมครับ แล้วคิดว่าคุณครูพลอยใจดีไหม อยากให้คุณครูพลอยมาอีกเปล่า คุณครูพลอยสวยไหม วิววิวน้องพี่ฟ้า น้องการ คุณครูพลอยใจดีไหมครับ
ครับ
อยากให้คุณครูพลอยมาอีกหรือเปล่าครับ
ครับ
ครับ รักคุณครูพลอยไหม
รักครับ
คุณครูพลอยสวยไหมครับ
ครับ
มาเร็วเดี๋ยวคุณครูพลอยต้องกลับบ้านแล้วก็จะไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว ต่อไปก็ เป็นเด็กดีนะคะ ใครเป็นเด็กดีบ้างยกมือขึ้นคิดถึงครูพลอยไหมถ้าครูพลอยไป โอ้เสียงเบามากเลย ก็วันนี้มารับหน้าที่เป็นครูจำเป็น1วันก็รู้สึกสนุกมากแต่ว่าเวลาของเราก็หมดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้วก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย ส่งจูบด้วย
สาเหตุพี่อยากเป็นหมอค่ะคำตอบง่ายสุดพี่จะตอบไม่เหมือนคนอื่นนะพี่ตอบตรงๆเลยพี่อยากช่วยคน พี่อยากเห็นคนมีความสุขน้องคือตอนเด็กๆอะค่ะน้อง พี่เป็นเด็กที่ขี้โรคทั้งพี่และก็น้องชายเลยเป็นเด็กขี้โรคนะคะทุกปีเราจะเข้าโรงพยาบาลกันเป็นเรื่องประจำนอนโรงพยาบาลกันปีละ2อาทิตย์2อาทิตย์เราคุ้นเคยกับโรงพยาบาลมากกว่าบ้านเราอีกนะคะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกคือในวันนั้นอะเราจะมีความสุขมากที่สุดคือวันที่เราหาย วันที่เราไม่เจ็บคอวันที่เราไม่มีไข้แล้วเราได้เดินกลับบ้านเราจะมีความสุขมากเราเก็บของออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านนะคะสุดท้ายเราก็เลยตอบตัวเองว่าถามว่าโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรเราก็เลยตอบอย่างเต็มที่เลยว่าเราอยากเป็นหมอเหตุผลคือเราอยากช่วยคน เราอยากให้ความรู้สึกดีๆตอนเด็กๆที่เราเคยได้รับอะส่งผ่านไปยังบุคคลอื่นมันไม่ใช่เพราะเรื่องเงินไม่ใช่เพราะเรื่องเกียรติยศแต่เป็นการช่วยคนน้องพี่เคยถามตัวเองว่าเราอะเลือกเกิดไม่ได้น้องพี่ไม่สามารถเลือกเกิดมาเป็นเด็กที่สุขภาพดีได้แต่พี่เลือกจะเป็นคนดีได้ พี่เลือกจะช่วยเหลือคนอื่นได้พี่เลือกจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้พี่เลือกจะมีคุณค่าให้สังคมนี้ได้นะนี่คือสาเหตุว่าทำไมพี่อยากเป็นหมอเมื่อช่วงวันชีวิตผ่านมาวันนี้ปัจจุบันเนี่ยน้องหลายคนรู้แล้วว่าพี่เป็นติวเตอร์ด้วยถูกไหมคะต้องมีคนถามแน่นอนว่าทำไมจบหมอแล้วถึงกลายมาเป็นติวเตอร์ล่ะมาดูเปลี่ยนทัศนคติไปเยอะเหมือนกันนะคำตอบคือพี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากวันนั้นเลยนะคะหลักการพี่ยังคงเหมือนเดิมนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องอธิบายน้องก่อนคือพี่ไม่ใช่ติวเตอร์ นะคะพี่เป็นครู นะคะทุกวันนี้พี่สอนหนังสือพวกเราพี่ไม่ได้สอนแต่หนังสือความรู้ในตำราเพื่อเราไปทำข้อสอบสิ่งที่พี่สอนคือพี่สอนคุณธรรมและการใช้ชีวิตพี่โหน่งเคยบอกว่าถ้าเวียนเป็นหมอเนี่ยนะรักษาคนไข้หนึ่งคนคนไข้หนึ่งคนหายค่อยกลับบ้าน แต่เวียนเป็นครูเนี่ยเวียนสอนเด็ก1ชั่วโมงเนี่ยเวียนสอนเด็ก40คน50คนสอนเด็ก100คนเนี่ยมันคือการเปลี่ยนชีวิตเขาทั้งชีวิต ถ้าเรียนสอนเขาดีสอนเขาถูกเขาจะมีโอกาสชีวิตมากขึ้นและเขาจะได้ทำสิ่งดีๆให้ประเทศอีกมากมายมันไม่ได้แตกต่างจากการเป็นหมอเลยเพียงแต่เราเปลี่ยนบริบทหน้าที่ของเราจากผู้รักษาเป็นผู้ถ่ายทอดพี่สามารถเปลี่ยนน้องหลายๆคนจากเด็กที่ไม่ขยันไม่มีอนาคตเป็นเด็กที่ดีแล้วก็เป็นหมอแล้วนะคะเราพบว่าเราทำได้น้องและเด็กพวกนี้แหละเขาจะเป็นกำลังสำคัญในการดูแลประเทศต่อไปสำหรับน้องที่ท้อแท้หมดหวังนะพี่อยากจะบอกน้องว่า ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์ perfect ไม่มีใครเกิดมาเก่งจากท้องพ่อท้องแม่ ไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความพยายามและตัวเรา พยายามค่ะน้องสู้วันนี้น้องหลายคนอยู่ในสภาวะที่ท้อแท้หมดกำลังใจบอกตัวเองสิว่าจะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำเพื่อคนที่เรารักลุกขึ้นมาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศที่เรารักประเทศที่เราเกิดขึ้นมาน้อง พยายามเข้านะคะอย่ายอมแพ้น้อง พี่รู้ว่าน้องทำได้สู้นะ
ใครที่ยังติดตามชีวิตจริงของทั้ง 4 กัปตันไม่ครบทุกตอนนะครับ ก็สามารถไปชมย้อนหลังหรือให้กำลังใจพวกเขาได้ครับ ทาง www.dek-d.com/admission/reality ครับ และวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับ พี่ลาเต้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับ ทางเว็บไซต์ dek-d.com สวัสดีครับ
ฮ่าเมื่อลีดคณะดังจากจุฬารับหน้าที่ไกด์จำเป็นให้สองพิธีกรสุดเกรียน เรื่องสุดฮาจึงเกิดขึ้น
คุณพี่สาวสุดสวยน่ารักกูริกิเมโตเรเฮตมะกันมะเตมาแล้วนะ
พร้อมบุกดูห้องจำลองตลาดหุ้น ที่ทำให้ภูมิถึงกับร้อง และภารกิจกับบทลงโทษสุดโหดที่ครั้งนี้เต้ยจะสามารถเอาชนะภูมิได้หรือไม่
เตรียมพบกับรายการใหม่จาก Dek-D.com ที่มาพร้อมสาระความรู้คู่ความเกรียนในรายการเด็กมหาลัย อย่างนี้ไม่คิดดู
ไม่ได้แล้ว
Learned how to get along and so you're back from outer space. I just walked in to find you here without.